สวัสดีครับ เจอกันในโปรแกรมวันพฤหัสวันที่ตัวเลือกแทบจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ ก็มีแต่รายการรองๆทั้งนั้นเลยไปกันที่บอลถ้วยของฮอลแลนด์นะครับ หรือว่ารายการ เค เอ็น วี บี ครับ หรือ เอฟ เอ ครับนั่นเอง เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมจะเปิดบ้านเจอกับอูเทรคนะครับ นี่ก็เป็น สอง ทีมที่ผลงานไล่เลี่ยสูสีกันในเอเรดิซีลีกครับ เฟเยนูร์ดตอนนี้อยู่อันดับ สาม เรื่องของการลุ้นแชมป์นั้นต้องปล่อยให้กับเป็นเรื่องของ พี เอส วี ไอเฟนกับ อาแจ็กซ์ แน่นอนแล้วนะครับ เฟเยนูร์ดปีนี้ไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วก็ทางอูเทรคเองเนี่ยก็อยู่อันดับ สาม ตามหลังทางเฟเยนูร์ดอยู่ เจ็ด แต้มด้วยกันครับ ฟอร์มหลังคล้ายๆกันก็คืออยู่ในช่วงเวลาขาขึ้นด้วยกันทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าเฟเยนูร์ดเนี่ยเพิ่งจะพลิกล็อกนัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับทีมกลางตารางอย่างฟอร์ตูน่าซิตตาร์ดไป ศูนย์ต่อสอง แต่ว่าเกมนั้นก็มีการ rotation หมุนผู้เล่นสำรองเรียกว่าติดประมาทนั่นเองนะครับในขณะที่อูเทรคก็ฟอร์มดีครับในช่วงหลังๆก็มีหลุดแพ้เกมเดียวย้อนไปเมื่อ ห้า เกมที่แล้วนั่นเอง นัดนี้คู่นี้เจอกันในลีกเกมแรกมาแล้วครับเป็นทางฝั่งของเฟเยนูร์ดชนะมาหนึ่งต่อศูนย์ ทีนี้เรื่องของความพร้อมในวันนี้ทางเฟเยนูร์ดก็ต้องไปเน้นบอลถ้วยอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่าความสำเร็จในลีกพึ่งพาอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นจะส่งชุดใหญ่ลงสนามครับมีตัวระดับทีมชาติเดนมาร์กอย่างนิโคลายยอร์เกนเซนครับทางแซมลาสันตัวสวีเดนทางฝั่งของยาซินอาบูบแล้วก็ซิเวนเบิร์กเฮาส์ศูนย์หน้าทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็ยังมีเรโตทาเปียครับมิดฟิลด์ทีมชาติเปรูพวกนี้จะจับ comeback ลงสนามทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเหนือกว่าแน่นอนครับเหนือกว่าระดับหนึ่งทางเฟเยนูร์ดถือว่าเป้าหมายก็โดนตั้งไว้แรงนิดหน่อยครับเพราะว่าทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมต้องชนะให้ได้ในระดับหนีไปถึงสองประตูเลยทีเดียวคู่นี้แม้ว่า อพอเปิดหน้าแบบนี้แล้วอาจจะคิดมากนิดนึงครับแต่สุดท้ายแล้วบอลถ้วยบวกกับทางเฟเยนูร์ดเป็นเจ้าบ้านเพราะนั้นมีความคาดหวังได้มากกว่าครับที่จะลุ้นให้เฟเยนูร์ดนั้นเก็บชัยชนะเหนืออูเทรคได้ทะลุสองประตูขึ้นไปคู่นี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมครับจะเอาชนะได้ขาดลอยในเกมบอลถ้วยของฮอลแลนด์คืนนี้ครับผมนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์สั้นๆที่นำมาฝากกันนะครับพรุ่งนี้เรากลับมาเจาะลึกในเกม ลีกใหญ่กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาไปแล้วโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ